เดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุทั้งน้องอยู่ตลาด
โอ้ยเดี๋ยวเสือกขึ้น
กันลุกเป็นกันลุกเป็นกันนั่ง ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียง
สิเฮ็ดจั่งใดล่ะถอนขึ้นเลยเนาะโอ้ย ข่อยก็บ่ได้แม่นนั่น
ยามลมมันทังมันทัง
โอ้คนเฮ็ดเกษตรกรเก่งเนาะ
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อ
โอ้ต้นอันนี้ก็ตายหมดแล้วเสียดายค่ะ
อายุทั้งน้องอยู่ตลาด เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันนั่ง ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดข่อยจั่งสิเอาขึ้นได้ล่ะนี่จั่งสิเอาออกได้
ยามลมมัน ทัง
โอ้ย เปลี่ยนกระถางจั่งใดเนาะนี่ได้นี่เนาะ
ดัง
คือบ่เนาะเปลี่ยนกระถางต้นไม้ข่อยนี่เนาะโอ้ โอ้อย่าตายเด้อต้นไม้ โอ้คือบ่เนาะเปลี่ยนต้นไม้ข่อยนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือบ่คือก็ต้องเฮ็ดละเอ้า เปลี่ยนแล้วบ่เนาะข่อยมื้อนี้เปลี่ยนกระถาง คือว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนี่โอ้ย เกิดเป็นลูกเกษตรกรแท้ๆมา เปลี่ยนกระถางต้นไม้ซื่อก็เปลี่ยนยากเปลี่ยนซ่า เออ สาธุเด้ออย่าตายเด้อต้นไม้เอ้ย ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเสือใส่อีกก่อน เอาดินใส่อีกก่อน คือบ่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นกล้วยประดับค่ะบ้านเฮาเอิ้นต้นกล้วยประดับ คิดว่า พี่เพิ่นให้มาค่ะ พี่คนไทยเพิ่นย้ายไปอยู่เมืองไทย อยู่อเมริกาเพิ่นย้ายไปอยู่เมืองไทยเพิ่นก็เลยให้มาค่ะ เสร็จเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะเปลี่ยนต้นกล้วยต้นไม้ประดับเนาะค่ะเนาะเบิ่ง ต้นกล้วยเด้อค่ะ ต้นกล้วยประดับ เป็นว่าอันนี้ก็ต้นตะไคร้เด้อค่ะ ต้นตะไคร้ที่ Tukta ตัดอันนี้ไว้เดี๋ยว Tukta เสียวลงกระถางเนาะค่ะเนาะ เอาลงกระถางเพราะว่า เวลาหน้าหนาวจังสิบ่ได้ย้ายเสียเวลาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปซื้อไม้มาเพาะไว้อยู่ นี่ค่ะ สิไปซื้ออาทิตย์หน้าสิไปซื้อไม้แล้วก็มาตัด แล้วก็เสียบใส่น้ำไว้จังซี่อีกเที่ยค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่โอ้ ไปซื้อแล้วก็สิมาตัดนี่เนาะค่ะแล้วก็เสียบใส่น้ำมันก็สิออกหากออกต้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้รู้สึกว่าสิได้6 อาทิตย์ค่ะ 6-7 อาทิตย์แล้ว
ได้เป็นเคอที่เมืองสีแคว
รักและคิดถึง ปากน้ำโพ
ลงลึกไป
อยากกลับไปโอบไปอ้อนไปอ้อยซ้ำคอยแต่แค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ไปขอ ทันที
เอาดินใส่อีกก่อนค่ะ
คนรอพี่บ้างจะ รอบ่นานเด้อน้อง เมียเพอเจอกันไหมคำเอ่ย ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย
ฟังเพลงรุ่นนี่ก็คิดฮอดสมัยอันผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะสมัยพ่อสมัยแม่
คนงาม เอ่ย
สมัยเป็นเด็กน้อยๆเนาะ โอเคค่ะนี่เดี๋ยว Tukta ก็สิอัน แปวน้ำมาหดเด้อค่ะเด้อถ้ามันหนาว Tukta ก็สิย้ายเขาแบบ ย้ายเขาในบ้านได้ง่ายๆ <laughs> ลูกข่อยก็เต้นใส่หมอลำมาเต้นตรงนี้สิลูก ไปเต้นข้างหลังไม่เห็นนะลูก อันนี้คือต้นมะกรูดต้นมะกรูดต้นรักต้นหอมเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็สิวุ่นๆอยู่กับการเฮ็ดสวนเนาะค่ะเนาะ ค่ะเดี๋ยว Tukta ก็สิมาเปลี่ยนกระถางต้นมะกรูดนี่เด้อค่ะ โอ้ย น้ำหลายหลายพ่อแม่พี่น้องอันนี้ปลูกมาอัน3 ปี 4 ปีแล้วได้ซ้ำนี่ล่ะ วู้ พอดีบ่เนาะ เดี๋ยวต้องเอาดินใส่ข้างล่างนี่อีกจักหน่อย คิดว่ามันสิต่ำไป เดี๋ยวข่อยสิเอาฝุ่น ใส่ในนี่อีกจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องใส่อีกจักหน่อย ข่อยก็ซื้อกระถางบักย่างบักใหญ่เลยมา มันจังสิบ่ได้เปลี่ยนอีก นี่ค่ะต้นมะกรูดต้นมะกรูดต้นรักต้นหอมนะคะเนี่ยโอ้ยมีอยู่ต้นเดียวถนอมถนอมพ่อแม่พี่น้อง There you go.
หน้าขาวงามผุดพองพอปานนางฟ้า หัวใจดำปานนิกาเลือดเย็นเหลือลาย
พ่อบ่ โอ้ย
สิได้
เดี๋ยว
นับตั้งแต่นาทีนี้
ใส่ดินหลายไปอีกโอ้ย
อย่าเฮ็ดให้ไผเกือบตายคือกับอายอีกเด้อนางฟ้า
ออกจักหน่อยสั่น
อย่าเฮ็ดให้ไผเกือบตายคือกับอาย
เอ้า แค่นี้ล่ะคือสิพอดี
อีกเด้
โอ้ย
อนางฟ้า
ต้องทะนุถนอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันสิตาย โอ้ย เพราะว่าหน้าต้นนี้ให้เหลือให้ข่อยแน่ ข่อยเปลี่ยนยามใดมันตายยามนั้น อากาศกำลังดีพ่อแม่พี่น้อง
คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพ เคยทวงโชว์ที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์
ข่อยก็เปลี่ยนไปแล้วต้นกล้วย ประดับ กับ
จากไปไกลโพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางปิงวังยมน่านรวมกระแสทานประสานใจคน
อันต้นตะไคร้ เอาต้นตะไคร้ลงปลูก
พี่คนอีสานถิ่นฐานไกล
พ่อปะ ช่วงนี้แดดออกพ่อแม่พี่น้องกำลังเข้าซัมเมอร์
จอมใจสาวปากน้ำโพ
ข่อยเลยต้องขยัน <laughs> ขยันแบบว่าเฮ็ดสวนก่อน
มน เอ้ยหัวใจรักนางมากล้นใฝ่ฝันต้องการหามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญ
มันพอดีไปจุดศูนย์กลางไป ที่ว่าจุดศูนย์กลางอะล่ะเอ้า
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ย่างเข้ามาถึงปีที่สี่
ใส่ปุ๋ยพ่อแม่พี่น้องใส่ถุงอันขี้ดิน หมดไป2ถุงเด้อกระถางนี่
ปรึกษากันว่าเราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้
ใส่หมดไป 2ถุงเลย
พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
รักและคิดถึง
เฮ้ย
ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอบไปอ้อนไปอ้อยซ้ำคอยเทแค่ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พ้ร้อมแนๆจะอ้อนพ่อแม่ไปขอทันที
โอ ดีใจห่ลายพ่อแม่พี่น้อง ต้นมะกรูดข่อย แดดออกแล้วต้องเฮ็ดสวนนั่น <laughs> รีบเฮ็ดกับข้าวช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเฮ็ดเริ่มเฮ็ดอยู่ ตอนนี้ยุ่งนำสวนก่อน น้ำหลายหลาย ต้นนี้ปลูกมา3 ปีแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ก็ยัง
อันนี้ใส่ปุ๋ย
ความในใจ สงคา
ใส่ขี้ดินหมดไป2ถุงแล้วค่ะมันกระถางใหญ่
รั
นี่ค่ะ
เป็นคน
ถ้าเกิดว่าหน้าหนาว Tukta ก็สิเฮ็ดแบบไม้เอาใส่ล้อนี่ค่ะเนาะใส่ล้อแล้วก็เข็นเข้าในบ้าน
เติมรักใหม่ให้จัดแจง
อยู่เมืองนอกพ่อแม่พี่น้อง
สำหรับคนละ
อยู่เมืองนอกกันเมืองหน้าหนาวเนาะเมืองหนาว ปลูกอีหยังกินก็ยาก
ปีเดือนเปลี่ยน
เป็นนั้นว่า Tukta เปลี่ยนต้นมะกรูดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเห็นบ่ค่ะผลงาน <laughs> นี่ค่ะ เป็นนั้นว่าต้นมะกรูด Tukta เปลี่ยนเสร็จเปลี่ยนกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันสูงขึ้นมาจังสี่พ่อแม่พี่น้องนี่ มันปงยอดนี่เห็นบ่ พี่มันสูงขึ้นมาหอดพี่ สูงก็หัว Tukta อีกดิ ดีใจดีใจมันขึ้นมันโป่งพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ Tukta ก็สิตอนกิ่ง ตอนกิ่งหม่องนี้นำค่ะนี่ ตอนกิ่งหม่องนี้มันเนาะค่ะเนาะ แบ่งออกให้มันได้สองต้น นี่ค่ะ ต้นตะไคร้ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ต้นกล้วยประดับก็เรียบร้อย ต้นกล้วยประดับนี่ เอาออกไว้ข้างนอก มันแหว่ง มันใส่ถืกลมพัด เดี๋ยว Tukta ก็สิมาแบบว่าปลูกต้นมิ้นท์อีกเนาะค่ะเนาะ หมู่ให้มาเนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็ต้นข่าหมู่ให้มาเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนต้นไม้สามต้นแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็อาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิปกับข้าวหลาย ก็สิแบบ <laughs> ยุ่งๆ แต่กับการเฮ็ดสวนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจั่งใดก็สิคอยเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่คอยติดตามเนาะค่ะเนาะ